Consulting firm R S M by bigger.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ VickyM Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะวิกกี้ก็มารอรับลูกนะคะ ได้เวลาเลิกเรียนแล้วค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็อากาศอึมครึมนะคะ ฝนตกทั้งวันเลยเมื่อวานหิมะตก แต่ก็ละลายแล้วแหละเพราะว่าอากาศมันอุ่นมาก หิมะมันก็เลยไม่ค่อยติดถนนนะคะ อากาศแบบว่าขี้เกียจขี้เกียจอยากนอนอยู่บนเตียงอย่างเดียวไม่อยากทำอะไรนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเมื่อวาน เดี๋ยวมาเล่าใครดูคลิปเมื่อวานไปแล้วนะคะ คลิปที่ทำอาหารนะคะคุณผู้ชม โอ้ my god รู้จะพูดยังไงบ้างต้องบอกว่า โอ้ my god my god นะคะ เพราะว่าคือ ร้อยยี่สิบห้า ออเดอร์ใช่ไหมคะ ร้อยยี่สิบห้ากล่อง แล้วก็เขาสั่งมาเนี่ย สั่งมาวันอาทิตย์คำอ่าออเดอร์มาวันอาทิตย์ตอนเช้าห้าตีห้านะคะ แล้วก็วันจันทร์เราต้องทำวันอังคารเอาไปส่งเขา คุณผู้ชม แล้วเราไปซื้อไก่มา ซื้อไก่มาประมาณสี่ลัง ลังละหลายกิโล ลังละสิบกิโลได้ค่ะ ปรากฏว่าไก่นะคะ มันเป็นไก่แช่แข็ง แล้วทำไม ถ้ามีคนถามว่าแล้วทำไมไม่ซื้อแบบไม่ไม่ไม่แช่แข็งไก่สด มันไม่มีค่ะ มันมีเฉพาะไก่แช่แข็งวันที่เราไปซื้อนะคะ เราต้องซื้อมาไว้ก่อน เพราะว่าที่ที่เราไปซื้อเขาเรียกว่าเอ่อ Restaurant Depot เป็นที่ขายอาหารส่งนะคะ เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าที่ทำร้านอาหารอะไรเงี้ย ได้ในราคาถูกนะคะ มันก็มีที่เดียวเราก็ไปซื้อมา เพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดก็เลยทำให้เราต้องต้องซื้อมา แล้วปรากฏว่าซื้อมาวันอาทิตย์ พอวันจันทร์เมื่อวานนี้นะคะ เราต้องเอาไปแช่น้ำใช่ไหม ปรากฏว่ากว่ามันจะละลายก็ใช้เวลา คุกตั้งแต่บ่ายสามจนถึงห้าทุ่มกว่าคุณผู้ชม คิดดู คือแบบ เออนะ ทุ่มหนึ่งอ่ะ ได้แค่เอ่อยี่สิบห้ากล่องอ่ะ ก็เลยทำยังไงรู้ไหมคะ ตอนแรกก็คือว่าจะทำเอ่อสปาเกตตี้ผัดขี้เมา แต่ปรากฏว่ามันผัดไม่ได้ละ ไก่ผัดไม่ได้ เพราะไก่แข็ง แล้วก็เอ่อเย็นมากๆนะคะ ก็เลยตัดสินใจอ่าเอาใส่เตาอบนะคะ แล้วก็ทำเป็นไก่อบ ปรุงรสกับพริกไทย แล้วก็เกลือแค่นั้นคุณผู้ชม แล้วก็เอามาคลุกกับซอสผัดนะคะ ซึ่งวิกกี้ทำซอสผัด แล้วก็ผัดกระเทียมกับหอมนะคะ แล้วก็เอามาราดผักแครอทบรอกโคลีผักคะน้านะคะ ลวกลวกเอาไว้นะคะ ลวกเอาไว้ สปาเกตตี้ก็ลวกลวกลวกเอาไว้ เสร็จแล้วก็เอามาคลุกรวมกันคุณผู้ชม โดยการใส่ซอสเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่ผักใส่เนื้อเข้าไปคลุกคลุกกันนะคะ คุณผู้ชมคือโจทย์ยากมากๆแบบว่า จริงๆวิกกี้เช่าครัวไว้แค่ห้าชั่วโมง แต่ปรากฏว่าวิกกี้ทำเลยไปถึง เอ่อ ห้าทุ่มอะ เช่าจริงๆเช่าถึงทุ่มหนึ่ง แต่ว่า ทำจนถึงห้าทุ่มเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้ย คือแบบ ยกถังแบบลวกไอ้เนี่ยค่ะ สปาเกตตี้อะประมาณสิบรอบอะ หม้อเขาก็จะเป็นหม้อแบบเนี้ย หม้อใหญ่ๆ วิกกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูคุณผู้ชม เพราะว่าคือณขณะนั้นอะเราทำงานกับเวลาไง เราอารมณ์เรามันไม่ได้แล้วเราต้องแก้ปัญหาไปทุกทุกทุกอย่างเลยแบบ เราจะมามัวแต่อัดวิดีโอมันก็เนาะ วิกกี้คืออารมณ์วิกกี้มันไม่ได้แล้วค่ะ มาอัดให้ดูตอนสุดท้ายตอนที่แพ็คของนะคะ คุณผู้ชมก็ เฮ้ย คือต้องทำงานแข่งกับเวลา แต่ว่าวิกกี้บ่นก็คือมันมันก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แชร์ประสบการณ์กันให้ฟังเนาะ เพราะว่า เป็นประสบการณ์จากการที่แบบเช่าห้องครัวทำอาหาร มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็อุปกรณ์เขามันก็วิกกี้ว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่แบบว่าเราใช้ไม่เหมือนในเอ่อ ครัวไทยเราอะไรเงี้ย เพราะว่าเตาไฟฟ้านะคะ ใช้แล้วแบบ กระทะเนี่ยก็ต้องเป็นกระทะแบนไง แล้วเวลาเราผัดเนี่ย มันก็จะสุกช้า แล้วมันก็จะไม่ทั่วถึง แล้วมันก็สุก อ่า ผัดได้น้อย นะคะ ก็เลย เมื่อวานนี้วิกกี้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบรวดเร็วมากค่ะ แล้วก็แบบ คือของที่อยู่ในในครัวเราเอามาใช้หมดเลย เพราะฉะนั้นพอใช้เสร็จวิกกี้ก็ต้องล้าง ล้างหมดเลย แล้วของแต่ละอย่างหนักมาก หม้อก็หนัก กระทะก็หนัก ถาดก็หนักคุณผู้ชม แล้วผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างวิกกี้ โอ้ ไม่ต้องพูดถึงเนี่ยนะคะ หน้าตาถึงได้เป็นแบบนี้ ถึงบ้านห้าทุ่มกว่า กว่าจะได้นอนก็เที่ยงคืนนะคะ อาบน้ำนอน ตื่นมาส่งลูกมาโรงเรียนนะคะ ปวดเมื่อยคุณผู้ชม ทั้งขา ทั้งแขน ทั้งตัวนะคะ ตอนนี้ปวดเมื่อยมาก <laughs> นี่แหละค่ะ การเป็นแม่ค้า วิกกี้ ก็ไม่คิดว่ามันจะ ยากขนาดนี้ แต่ว่าลงทุนไปเยอะแล้ว ถอยหลังไม่ได้แล้วค่ะ ต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้วิกกี้ด้วยแล้วกันนะคะ มีการน้ำตาตกแบบว่า คือแบบพอเห็นสภาพตัวเองแล้วแบบน้ำตาตก เพราะว่าเหมือน คือโอ๊ยฉัน ฉันจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ ทำไมฉันต้องมาทำอะไรอย่างนี้ ฉันไม่ต้องทำก็ได้ไหม แต่ว่าในเมื่อเราเลือกทางเดินนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็ลงทุนไปเยอะแล้ว ก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้วิกกี้ด้วยแล้วกันนะคะ ทุกคน บางครั้งคนเรามันก็เซนซิทีฟเนาะ <laughs> อยากจะร้องไห้เพราะว่าเหนื่อยแต่ว่า ต้องสู้นะคะ เพราะว่าเรา มาถึงจุดนี้แล้วเราต้องทำให้ได้นะคะ เท่าที่ดูมาวิกกี้ว่าวิกกี้ก็เริ่มต้นได้ดีนะ เอ่อ small business แล้วก็เราแบบ เริ่มต้น เออ ส่วนใหญ่เห็นหลายๆคนเขาเปิดร้านอาหารวันแรกเขายังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะคะ แต่วิกกี้ทำแค่ วันเดียววิกกี้ได้พันกว่าเหรียญแล้วนะคะ ก็ถือว่า เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ คิดในแง่บวกให้ตัวเองดีกว่าเนาะ แง่ลบคิดได้แต่ว่าอย่าให้มันเยอะนะคะ คิดแล้วก็รีบปล่อยวางมันไปซะนะคะ แล้วก็ บอกตัวเองด้วยแหละนะคะ แล้วก็ ลุกขึ้นใหม่นะคะ ร้องไห้ร้องไห้ให้หมดไป ร้องเลยร้องเลยนะคะ เอาละค่ะคุณทุกคนคะ ก็คือถ้าเกิดเราเหนื่อยแล้วร้องไห้ร้องออกมาค่ะร้องออกมาให้เยอะๆแล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณจะต้องไม่ร้องอีก แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณจะต้องร้องอีกนะคะ ก็ ร้องออกไปให้หมดนะคะ หลังจากนั้นแล้วคุณก็ ต้องเข้มแข็งแล้วนะ วิกกี้ต้องเข้มแข็ง วิกกี้ต้องเข้มแข็งแล้วค่ะ จะไม่ร้องให้ลูกเห็นเนาะ ต้องสู้ค่ะ คนข้างหลังรอเราอยู่เนาะ ความฝันของวิกกี้นะคะ เรามาพูดถึงแง่บวกกันดีกว่า คือวิกกี้มีความฝันนะคะ วิกกี้อยากมี ธุรกิจของตัวเอง หลายๆอย่างก่อนที่วิกกี้จะหมดแรงในการ ทำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ตอนนี้วิกกี้ก็กำลังสร้างมันอยู่ บิวมันอยู่นะคะ ก็ คิดว่าตัวเองต้องทำได้แน่นอนนะคะ แต่ว่า อุปสรรคก็จะต้องเยอะแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ต้องผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปให้ได้นะคะ สักวันหนึ่งวิกกี้จะต้องมี เอ่อธุรกิจตามที่วิกกี้ต้องการนะคะ แล้วก็ ชีวิตในอนาคตวิกกี้อยากไปเที่ยวทั่วโลกนะคะ อยาก มีรายได้โดยที่เราไม่ต้องมานั่งทำงานตลอดนะคะ ให้คนอื่นทำให้เรามีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันนะคะ นั่นคือสิ่งเป้าหมายที่วิกกี้คิดเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นวิกกี้ต้องทำให้ได้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะที่มาดราม่านะคะ แต่ว่าวิกกี้ดีขึ้นแล้วค่ะ เมื่อกี้โทรศัพท์คุยกับเพื่อนสนิทนะคะ แล้วก็นางให้กำลังใจดีมาก จนทำให้เรารู้สึกเออ เราต้องสู้เราต้องทำให้ได้นะคะ ทุกคนเหมือนกันนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็วิกกี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ ตอนนี้ปัญหาเรื่องโควิด คนไปทำงานไปไหนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ อะไรที่ทำได้ก็ให้ทำนะคะ อย่างอมืองอเท้านะคะ ตัววิกกี้ทำทุกอย่างหลายอย่างมากเลยนะ ทำยูทูบเบอร์นะคะ ถ่ายคลิป <laughs> ก็ยังได้เงินอยู่นะคะ ได้ไม่เยอะแต่ก็ยังได้แบบเออเอามาเป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ขายของ แล้วก็ไปทำงานนะคะ ที่ร้านอาหาร แล้วก็ขายของที่ตลาดนัด คุณผู้ชมทำหลายอย่างมาก ถามว่าชีวิตทำไมต้องทำขนาดนี้ เหนื่อยไหม เหนื่อยมาก แต่ว่าถ้าเราไม่ทำวันนี้ ถ้าเราไม่ทำในวันที่เรายังแข็งแรงอยู่ เราจะไปทำตอนไหน ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวใครที่เป็นแฟนคลับวิกกี้จะรู้นะคะว่าเออวิกกี้ผ่านอะไรมาบ้างนะคะ แล้วในอนาคตรอชมนะคะ ว่าวิกกี้จะทำได้หรือเปล่า รอชมนะคะ เราต้องทำให้ได้นะคะ แล้วก็เราจะผ่านไปด้วยกันค่ะทุกคน ฟ้าใสออกมาแล้วนะคะ
哎呦！
คนดูก็เวียนหัวแล้วนี่
ต้องไม่ถ่ายให้คนดูดู ต้องถ่ายเล่นๆ